พลพรรคนักปรุง พลัส
โจ๊กสามหน้าของผมนะครับ ประยุกต์มาจากดงบุริของญี่ปุ่นนะครับ เป็นดงบุริข้าวสามหน้านะครับ ที่จะมีส่วนประกอบของไก่หวาน ไข่ฝอย แล้วก็ผักสีเขียวอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนเอาหน้าเหล่านี้มาโรยอยู่บนโจ๊กของเราครับ เรามาเริ่มทำหน้าไก่หวานกันก่อนเลยครับ นำส่วนประกอบมาตั้งบนความร้อนครับ ใช้ตะเกียบคนนะครับ ให้เนื้อไก่แตกครับไก่ของเราสุกดีแล้วนะครับ รวนต่อให้แห้งเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นก็นำออกจากความร้อนออกมาพักได้เลยครับ หลังจากที่เราทำไก่หวานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำไข่ฝอยนะครับ ด้วยวิธีเดียวกันครับ และส่วนหน้าที่สามเนี่ยก็จะเป็นผักครับ วันนี้พลใช้เป็นถั่วและญี่ปุ่นนะครับ เราก็นำไปลวกผ่านน้ำก็ใช้ได้แล้วครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้เป็นถั่วลันเตาก็ได้ หรือจะใช้เป็นถั่วฝักยาวหั่นเป็นท่อนๆก็ได้เช่นเดียวกันครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปทำไข่หวานต่อกันเลยครับ และเมื่อมาถึงโจ๊กของเราวันนี้ภูมิใจนำเสนอมากครับ กับโจ๊กกึ่งสำเร็จรูป และโจ๊กข้าวปรุงรสกึ่งสำเร็จรูปของฮักปันครับสำหรับตัวโจ๊กกึ่งสำเร็จรูปนะครับ นั่นก็คือพูดง่ายๆคือโจ๊กเพลนนั่นเองนะครับ มี ห้า รูปแบบด้วยกัน แล้วก็โจ๊กข้าวปรุงรสกึ่งสำเร็จรูปมีอีก สอง รูปแบบครับทุกรูปแบบที่พลพูดมาตรงนี้นะครับ ซื้อได้แล้วครับที่โลตัสมีขายทุกรุ่นเลยครับ วันนี้นะครับพลขอเลือกมาหนึ่งรุ่นละกันที่พลชอบมากเลยก็คือนี่ครับ โจ๊กข้าวหอมมะลิออร์แกนิก ตัวนี้ชื่อเขาบอกอยู่แล้วว่าข้าวหอมมะลิออร์แกนิก ดังนั้นโจ๊กตัวนี้ทำจากข้าวหอมมะลิออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โจ๊กทุกตัวนะครับที่อยู่ข้างหน้าพลนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่มีผงชูรส ไม่มีวัตถุกันเสีย ไม่มีโซเดียมครับ ผลิตด้วยกระบวนการพิเศษนะครับ ทำให้ได้เกล็ดโจ๊กที่ต้มเพียงแค่ หนึ่ง นาทีเท่านั้นนะครับ ก็ได้โจ๊กที่ฟูเหมือนโจ๊กที่เคี่ยวเองนานๆเลยครับหนึ่งซองปกติแล้วนะครับ เราจะใช้น้ำอยู่ที่ สอง ถ้วยหรือ ห้าร้อย มิลลิลิตรนะครับ วันนี้พลใช้น้ำน้ำสต๊อก หนึ่ง ลิตร ดังนั้นพลใช้ สอง ซองครับ หลังจากที่ใส่ลงไปแล้วนะครับ จับเวลาได้เลยครับ เพียงแค่ หนึ่ง นาทีเท่านั้น ตัวโจ๊กนะครับ ตอนที่พลใส่ลงไปเป็นเกล็ดเล็กๆนะครับ เป็นนวัตกรรมของทางฮักปันนะครับ ต้มแค่ หนึ่ง นาทีเนี่ย มันฟูขึ้นมาในหม้อของเราเหมือนโจ๊กที่เคี่ยวมาเป็นชั่วโมงอะครับ เสร็จแล้วครับเนี่ยครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ดูเหมือนโจ๊กที่เสิร์ฟตามโรงแรม ห้า ดาวเลยนะครับ และแถมตัวโจ๊กของเรายังออร์แกนิกด้วย ลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ Line แอดครับ